เล่า
เอ็งหมายความว่าเยี่ยงไร
พี่ก็ช่วยหญิงคนนั้นได้แล้ว อย่ายังคิดทำร้ายข้า
บอกมา ใครใช้ให้มึงทำ บอกมามิเช่นนั้น
มิเช่นนั้นก็ไร มึงคิดว่ากูยังกลัวมึง เหมือนเมื่อก่อนกันนั่นเลย ไอ้คุณหลวง
มันหนีไปแล้วขอรับคุณหลวง